ที่ทำ YouTube ไม่ได้หวังอะไรนะ หวังแค่มีเพื่อนคุยกันหนุกหนานทาง YouTube เฉยๆบางคนคอมเมนต์เข้ามาอะไรเข้ามากดติดตามเรา ดีใจนะ บอกตรงคนเดียวผมก็ดีใจมากๆเลย เป็นมีความสุขเลยครับผม ผมก็ชอบคุยนะ คุยกับผู้คนเรื่อยๆไป แล้วก็ดูแลกเปลี่ยนกัน บางทีอะไรมีสาระเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม นั่นแหละ ทำ YouTube มาก็เพื่ออะไรอ่ะ อยากจะมีเพื่อนใหม่ๆบ้างติดตามกันบ้าง เออ บางทีบ้านนายมีอะไรบ้าง บ้านเธอมีอะไร บ้านฉันมีอะไรที่จะต้องมาโชว์กันมาชมกัน ครับผม เราเอาแค่แลกเปลี่ยนกันแค่นี้ก็พอ คุยกันด้วยความสนุกสนาน ชอบดูนะ มีหลายหลายช่องเลยที่ที่กดติดตามไปบางช่องก็มีสาระไม่มีสาระ แต่ส่วนมากมีสาระก็ชอบนะ มีหลายหลายสาระที่ดีๆ เยอะนะครับผม ชอบครับผม อย่างเรื่องนกเนี่ยโหผมชอบมากเลย แล้วก็เรื่องหาปลาอะไรเนี่ยผมชอบมากเลย เอ่อเรื่องกินเรื่องอะไรนี่ก็โอเคนะ พอได้นะ ก็ดีทั้งนั้นแหละ ทุกคนที่เพื่อนเข้ามาติดตามชมใน YouTube เราเนี่ย ผมก็ชื่นชมนะครับผม ทุกคนก็เป็นคนความคิดที่สร้างสรรค์นะครับผม ไม่ต้องไปหวังเกาะกระแสใครก็ดังหรอกครับผม เราเอาธรรมชาติของเรานี่แหละ เอาตามธรรมชาติของเรา มีความรู้สึกอย่างไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไป พูดกันเข้าไปครับผม แค่นี้ผมว่าทุกคนก็จะมีความสุขได้ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมาย เรื่องที่ว่าจะถึง sub ร้อย sub หมื่น sub แสน sub อะไรเนี่ยมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่มันก็เหมือนกับคนถูกหวยอะครับ ถ้าคุณถูกหวยก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณไม่ถูกหวยแค่นั้นแหละ เราก็ติดตามกันธรรมดาคุยกันธรรมดาก็พอครับผมแค่ฐานะเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆนะครับผมนั่นแหละครับผม โอเคนะครับ ผมทำ YouTube มาก็เปิดใจให้ฟังว่าแค่นี้ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับผม หวังแค่ดูบรรยากาศของบ้านคนนู้นบ้างบ้านคนนี้บ้างอ่าอย่างในเฟซเราก็ดูเราจนชินละเราไปดูใน YouTube บ้างมันก็เห็นบรรยากาศที่ว่าเออเต้นได้วิ่งได้เดินได้อะไร <laughs> โอเคโอเคครับผมคลิปนี้แค่นี้นะครับสั้นๆนะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย